ล่าสุดศูนย์วิจัยกสิกรไทยปรับลดเป้า GDP ไทยปีนี้ลงมาอยู่ที่ 3.0% จากเดิม 3.7% ก็ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวนะคะ โดยเฉพาะเศรษฐกิจจีนนั่นเองค่ะ นายบุรินทร์อดุลวัฒนากรรมการผู้จัดการและหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์บริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะคะบอกว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้มีแนวโน้มต่ำกว่าที่คาดการไว้ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยจึงปรับลดประมาณการอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจไทยปี 66 ลงมาอยู่ที่ 3.0% จากเดิมที่วางตัวเลขไว้ 3.7% นะคะผลก็มาจากเรื่องของเศรษฐกิจโลกที่ยังชะลอตัวต่อเนื่องส่งผลกระทบกับการค้าโลกโดยเฉพาะเศรษฐกิจจีนแล้วก็เยอรมนีอีกทั้งจีนนั้นยังเผชิญกับปัญหาด้านอสังหาริมทรัพย์ในขณะที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะคะยังแสดงความกังวลเรื่องเงินเฟ้อส่งผลให้มีแนวโน้มที่จะขึ้นดอกเบี้ยต่อในปีนี้และคงดอกเบี้ยไว้ในระดับสูงกว่าที่ตลาดมีการคาดการไว้ก่อนหน้านี้ในปี 67 ค่ะการที่เศรษฐกิจโลกโดยเฉพาะเศรษฐกิจจีนชะลอตัวส่งผลกระทบกับจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาไทยซึ่งคาดว่าจะเข้ามาเพียง 27.6 ล้านคนเท่านั้นส่วนการส่งออกก็จะติดลบ 2.5% นะคะมากกว่าที่เคยมีการประเมินไว้ที่ติดลบ 1% ด้วยกัน ส่วนนโยบายของรัฐบาลที่ประกาศออกมาแล้วก็ที่จะดำเนินการเพิ่มเติมศูนย์วิจัยกสิกรไทยเนี่ยมองว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นๆค่ะผ่านการลดค่าครองชีพการพักหนี้แล้วก็เงินดิจิทัล 10,000 บาทเนี่ยนะคะนี่ศูนย์วิจัยกสิกรไทยเขามองเหมือนนักเศรษฐศาสตร์เลยนะคะว่ามันกระตุ้นได้ระยะสั้นเท่านั้นซึ่งจะมีผลนะคะในการกระตุ้นเศรษฐกิจได้จำกัดในปี 66แต่ว่าน่าจะเห็นผลบวกที่ชัดเจนขึ้นในช่วงต้นปีหน้านะคะซึ่งในบริบทที่การค้าโลกเนี่ยมีนโยบายการกีดกันทางการค้าที่จะทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นส่งผลให้เกิดการย้ายฐานการผลิตในภูมิภาคอาเซียนเพิ่มขึ้นด้วยแต่ว่าที่ผ่านมาประเทศไทยยังไม่ได้รับอานิสงส์เท่าที่ควรขณะเดียวกันเศรษฐกิจไทยยังเผชิญกับความท้าทายเชิงโครงสร้างหลายอย่างด้วยกันที่รัฐบาลนั้นต้องให้ความสำคัญไปพร้อมกันนะคะกับมาตรการควิกวินที่กำลังดำเนินการอยู่ค่ะ